แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดตนะคะ รัฐผุดเราชนะลงทะเบียน 3,500 บาท 2 เดือนเยียวยารอบ 2 ถือว่าเป็นข่าวที่ทุกคนรอคอยนะคะสำหรับข่าวนี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ อาคมเตรียมเสนอมาตรการเยียวยารอบ 2 คนละ 3,500 บาท 2 เดือน ให้ครม.พิจารณาสัปดาห์หน้าลงทะเบียนผ่านโครงการเราชนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ คืบหน้ามาตรการเยียวยารอบ2 กรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้สั่งการให้มีการเยียวยาผลกระทบทุกกลุ่มครอบคลุมเหมือนที่ผ่านมา ให้พิจารณาวงเงิน 3,500 บาทเป็นเวลา 2 เดือน นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ว่า มาตรการเยียวยาการบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของโควิดรอบใหม่ที่จะออกมาเพิ่มเติมคนละ 3,500 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือน จะครอบคลุมทุกกลุ่มโดยจะมีการเสนอให้ที่ประชุมครม.พิจารณาในสัปดาห์หน้า มาตรการเยียวยาคนละ 3,500 บาทเป็นระยะเวลา 2 เดือน จะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนผ่านโครงการเราชนะ ส่วนการใช้สิทธิเยียวยาตั้งเป้าหมายว่าจะใช้เงินได้ภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้เป็นอย่างเร็ว หรือต้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างช้านะคะ